ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเรียวงามเผาพอหามดัดไม้ให้ตรง จากไม้ป่าเผาถ่านบดเป็นผง สูตรลงปรุงแต่งดินประสิว ดินประสิวดินดำดินประสิว อัดไม้กิ่วเป็นชัดนวลบังไฟ อีสานเหนือเสือสิงถิ่นใต้วัดรวมใจประชาชนร่วมบุญ เสียงดนตรีปีกลองพายักทำนองรำรายสายเอวเสียงพินแคนโดดงของตีระบงทุ่มมงทุ่มมง เสียงบทเพลงหัวร้องลีลาทำนองเซิงบุญเซิงบุญ บุญบังไฟขึ้นฟ้าสนุกลีลาเซิงบุญบังไฟ โอ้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  โอ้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  ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงานบุญงานใหญ่งานบุญบังไฟ องค์ผ้าแดงทั้งที่นางไอประชาชนแห่ไหล ร่วมใจจัดงานน้ำทำนาฟ้าฝนไม่ดี บอกปีนี้มีน้ำทำนา จุดบังไฟให้ทะยานขึ้นฟ้า บวงสรวงเทวาองค์พระยาแทนเสียงบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทฝนเท บังไฟใหม่ขึ้นฟ้าเอาคนลงมาลงตมลงตม ตมลงตมลงตมบังไฟสุขสมมารมเฮฮาจุดบังไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาฝนเทลงมา ให้เทลงมาลงมาลงมาให้หน้าน้ำหงน้ำหงน้ำหงให้ทงน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกให้มีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกฝนบนฟ้า จากพระยาแทนโอ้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  โอ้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  ถึงเดือนหกยกเป็นบุญงาน บุญงานใหญ่งานบุญบั้งไฟ องค์ผาแดงพังขี้นางไอ ประชาชนแห่ไหล รวมใจจัดงาน น้ำทำนาฟ้าฝนไม่ดี บอกปีนี้มีน้ำทำนา จุดบั้งไฟให้ทะยานขึ้นฟ้า บวงสรวงเทวา เสียงบั้งไฟขึ้นฟ้าลอยลงมาบนเทบนเท บั้งไฟลอยขึ้นฟ้าเอาคนมาลงตมลงตม ต้มต้มต้มบั้งไฟขึ้นต้มมาลงเฮฮา บั้งไฟขึ้นฟ้า เทวา
ครับเออโอ้ยโทษโทษด้วย ท่านเกษตร คุณพี่ท่องทิพย์หัสดรมานี่ แจกรางวัลพิเศษทุกคณะ นี่แหละผมจะบอกแล้วนะพี่น้องเนาะนอกเหนือจากวันที่หนึ่งที่สองแล้วก็รางวัลพิเศษ จะมีหลายท่าน
กับพี่น้องก็ถือว่าเป็นการ ละเล่นศิลปะพื้นบ้านนะครับสืบสานประเพณี ของอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องนี่คือศิลปะที่สวยงาม ที่ควรแก่การอนุรักษ์ไว้ครับพี่น้องให้คู่บ้านคู่เมืองเอาไว้ คือ กิจกรรม ประเพณีบุญบั้งไฟมันก็ต้องมีขบวนเซิงขบวนแห่พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการ เจตนาดีร่วมกันครับของคณะกรรมการหมู่บ้านกรรมการวัดพี่น้องชาวบ้านนาโพธิ์คณะผาป่าครับ ที่จัดให้มีประเวณีบุญบั้งไฟและก็ กิจกรรมแห่บั้งไฟครับและก็ทอดถวายผ้าป่าครับ เป็นกิจกรรมที่ควรแก่การอนุรักษ์ไว้อย่างยิ่งครับ นางรำจากขบวนฟ้อน
เสียงดนตรีปีกลองพายักทำนองรำรายสายเอวเสียงพินแคนโดดงของตีระบงทุ่มมงทุ่มมง เสียงบทเพลงหัวร้องลีลาทำนองเซิงบุญเซิงบุญ บุญ บั้งไฟขึ้นฟ้าสนุกลีลาเสริงบุญบั้งไฟ โอ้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  โอ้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 